สวัสดีทุกคนกันด้วยนะยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ภายในแมพ Dead Rails สำหรับวันนี้นะครับแม่เห็นเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์สาธารณะแบบนี้ใช่ฮะจะมาเล่นเป็นตี้นั่นเองก็หวังว่าจะมีคนมาเล่นกับผมนะ <laughs> คืออย่างนี้ครับที่เข้ามาเนี่ยเผื่อว่าจะมีคนเข้ามาเล่นด้วยอะไรประมาณนั้นเนาะแต่สาระสำคัญจริงๆของคลิปนี้เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับทุกคนคลาสม้านั่นเองเนื่องจากถ้าใครทราบมาเนี่ยณตอนนี้เขาได้นำโหมดม้ากลับมาให้เล่นกันอีกรอบแล้วนะ ก็ถ้าใครที่ยังไม่มีคลาสม้าก็มารีบเล่นกันได้เพราะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาจะเอาออกตอนไหนนะแต่ที่รู้ๆเนี่ยมันกลับมาแล้วครับแล้วมันยังไงกับผมใช่ไหมคือมันอย่างนี้ครับตามคำอธิบายที่ผู้สร้างเขาได้อธิบายไว้เนี่ยหากใครที่เล่นโหมดม้าในช่วงวันที่1เมษายนก็คือวัน April Fool's Day เนี่ยแล้วนำกลับมาเล่นในช่วงนี้นะครับตัวละครม้าที่เราเล่นเนี่ยจะมี skin เป็นยูนิคอร์น ใช่ครับทุกคนจะมี skin เป็นยูนิคอร์นเฉพาะคนที่เล่นเราได้คลาสม้าในช่วงวันที่1เมษายนเท่านั้นนะครับถ้าใครที่เล่นเอาช่วงนี้เนี่ยก็น่าจะไม่ได้ skin ยูนิคอร์นนะก็เป็น skin ม้าทั่วๆไปนั่นแหละวันนี้ผมก็เลยจะไปดูว่าผมเป็น skin ยูนิคอร์นจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าผมทำในช่วงวันที่1เมษายนนะได้เอาวันนั้นเลยติดตั้งมาโอเค <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูกันแต่แป๊บหนึ่งนะครับทุกๆคนเนื่องจากไหนๆก็ไปเล่นแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะทำในส่วนของความท้าทายตรงนี้สักเล็กน้อยแล้วกันอย่างตรงนี้ครับมีปืน20ปืนในสินค้าคงคลังของคุณพร้อมกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นความท้าทายที่ไม่ได้ยากอะไรมากมายเนาะซื้อปืนที่ถูกที่สุดก็ได้หรือว่าไปเก็บตามข้างทางก็ได้แต่ถ้าเป็นไปได้ผมก็จะซื้อละกันนะเพราะว่ามันง่ายดีต้องมี20ปืนนะครับถึงจะทำภารกิจนี้สำเร็จซึ่งน่าจะเป็นปืนอะไรก็ได้นะเพราะว่าเขาไม่ได้เจาะจงเนาะเดี๋ยวไปเล่นกันโอเคตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับคือผมมาทดลองในโหมดม้าก่อนนะถ้าเข้ามาในโหมดม้าแล้วไม่ใช่ skin ยูนิคอร์นเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยไปเล่นในโหมดปกติแล้วกันเอาเป็นว่าตอนนี้ก็เล่นแบบปกติทั่วไปก่อนได้เลยแต่ก่อนอื่นผมก็ต้องไปหากล้องก่อนเพื่อที่จะเช็คว่าผมเป็นยูนิคอร์นจริงไหม <laughs> คลิปนี้แค่มาดูเฉยๆเลยว่าเป็นยูนิคอร์นหรือเปล่าและก็ใช่ครับไม่มีคนเข้ามา <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เล่นไปเรื่อยๆนั่นแหละอย่างที่บอกครับว่าถ้ามีใครเข้ามาก็เข้ามาเล่นได้แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรไปกันต่อ Let's go โอ้ย <laughs> โอเค เป็นยูนิคอร์นจริงนะครับเนี่ยชัดเจนเลยว่าเป็นยูนิคอร์นโอ้ยผมไม่น่าซ่าเลย <laughs> จริงนะไม่น่าซ่าเลยว่าจะมาหากล้องในนี้หน่อยแล้วก็ลองเล่นแบบตามในวิดีโอออนไลน์นะครับที่ทุกคนเขาทำกันก็คือล่อให้พวกศัตรูมากันเยอะๆแล้วก็ใช้การปาน้ำศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็ได้ที่ทำ damage แบบโดยรวมแต่ก็ไม่ทันครับ อ่ะเดี๋ยวไปเล่นในปกติแล้วกันเนาะเพราะว่าในโหมดม้านี้ผมก็เป็นยูนิคอร์นนะเดี๋ยวไปเช็คในโหมดปกติกันว่าผมจะเป็นยูนิคอร์นด้วยหรือเปล่า มาไหมรอบนี้โอเคมีผู้เล่นคนอื่นแล้วนะครับแต่ว่ายังอยู่ในโหมดม้านะ <laughs> ก็นี่ครับโอเค คือตะกี้นี้ผมไปลองในโหมดปกติแล้วเดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูอีกรอบแล้วกันนะตอนที่ผมไปลองตะกี้นี้ผมไม่ได้พูดนะครับ <laughs> นี่ไงยูนิคอร์นใช่เพื่อนใช่ ไปได้เลยป่ะโอเคจึ๊บเก็บเลยเพื่อนก็เดี๋ยวเล่นโหมดนี้จบเดี๋ยวไปไอ้นั่นนะครับไปลองทดลองในโหมดปกติให้ดูอีกรอบนะครับก็เดี๋ยวเล่นโหมดนี้ทำภารกิจความท้าทายตรงนั้นให้เรียบร้อยก่อนเนาะก็คือซื้อปืน20อันนั่นเองโอเคปะเดี๋ยวผมก็คงต้องทำภารกิจไปเรื่อยๆนะครับเอา เพื่อนบอกให้ sell ได้เหรอ ผมขายได้เหรอ จริงเหรอ เพื่อน มันขายไม่ได้ โอ้โห ก็ถือว่าเอามาให้เพื่อนทดลองแล้วกันจะได้ไปไอ้นั่นด้วยเนาะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ อ๋อเพื่อนชุบชีวิตให้ครับโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจผิดกันได้แต่ผมก็คิดว่ามันก็ไม่น่าจะขายได้อยู่แล้วนะ <laughs> เอาละอ่ะไปมุ่งหน้ากันต่อเพื่อน let's go ร้อยวันพันปีไม่เคยเห็น <laughs> ตอนที่ผมเล่นโหมดม้าผมก็ไม่เจอเลยนะโอ้โหดวงดีจัดมาเจอวันนี้เอาละมันไม่เหมือนซอมบี้กับมนุษย์หมาป่านะครับที่เราจะวิ่งหนีได้เนาะแต่เจ้าพวกแวมไพร์นี่มัน warp ครับมัน warp ได้ต้อง ใจเย็นกันสักเล็กน้อยนะมันมาแล้วมันมาแล้วเอาไงดีเอาไงดีตอนนี้เพื่อนเข้าไปในบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออ๋อแต่ว่าคืนแรกไหมคืนแรกมาน้อยเฮ้ยเพื่อนใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะการเล่นม้าเลือดมันไม่เพิ่มนะเพื่อนระวังหน้าระวังหน้าเพื่อนเก็บไม่ยั้งครับผมแทบไม่ได้เก็บอะไรเลย <laughs> ดูท่าทางความท้าทายเก็บให้ได้ปืน20อันน่าจะยากแล้วนะครับใน นี้มีอะไรบ้างเอ่ยอันนี้คืออะไรเนี่ยผมอ๋อหนังสืออ่ะเก็บมาอย่างน้อยๆพวกนี้ก็ขายได้นะครับ ข้างในนี้มีปืนบ้างไหมโอ้มืดตึ๊บเลยครับผม <laughs> พี่ครับติดไฟหน่อยครับมองไม่เห็นเลยฮะเพื่อนอยู่ไหนเนี่ยเพื่อนไปไฟกับอุ๊ยโอ้ยอุ๊ยอุ๊ยจะอุ๊ยโอ้โหโดนจนได้โดนจนได้โอ้โอ้ไปแล้วโอเคเพื่อนนี่เหลือเลือดเท่าไหร่เนี่ยผมไม่เห็นนะ ไม่เป็นไรข้างในนี้อุ๊ยมีปืนเก็บมาได้แล้วนะครับ1อันได้1อันแล้ว <laughs> หาตั้งนานข้างในได้แล้วนะครับ1อันมีกระสุน6นัดโอเคยังดี เพื่อน <laughs> ไปซ่อนเหรอมันทะลุได้มันทะลุได้อ่ะมุ่งหน้ากันต่อนะครับดีนะเนี่ยที่มันเกิดในคืนแรกเพราะว่าคืนแรกของเกมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับทั้งซอมบี้มนุษย์หมาป่าอะไรพวกเนี้ยมันจะเกิดน้อยพอถึงคืนที่2ปุ๊บหลังจากนั้นก็ปกติเลยครับเกิดเยอะมากๆ <laughs> เฮ้ยเพื่อน เพื่อนใจเย็นนะ เพื่อนใจเย็นนะ เพื่อนใจเย็นนะเอ้ย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ยอุ้ย อุ้ยทำไมไม่โดน มันโดนปืนนะครับผมยิงโดนปืนผมยิงโดนปืน <laughs> ถ้ายิงโดนปืนเนี่ยยิงไม่เข้าครับ <laughs> โอ้โหแล้วตุยหมู่ทีนี้ของที่ผมเก็บมา <laughs> โอเคโอเคเรื่องความท้าทายนั้นเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปดูในโหมดปกติกันดีกว่านะครับว่าผมเป็นยูนิคอร์นจริงๆหรือเปล่านะก็จริงนั่นแหละผมผ่านมาแล้ว <laughs> แต่ไม่ได้พูดถึงอ่ะไปครับ โอเคมาแล้ววิธีการเช็คง่ายๆแบบง่ายที่สุดเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปพึ่ง กล้องเนาะกดเข้ามาที่ตั้งค่าครับแล้วก็กดเกิดใหม่แล้วก็รีเซ็ตเรียบร้อยนี่ครับ <laughs> นี่ครับเป็นยูนิคอร์นนะทุกคนโอเคแต่เอาไปขายไม่ได้นะครับผู้เล่นเนี่ยต้องเป็นยูนิคอร์นตามธรรมชาติในเกมเท่านั้นที่ไม่ใช่ผู้เล่นนะครับถึงจะขายได้เนาะอ่ะเดี๋ยวไปสรุปกันอีกทีในหน้าล็อบบี้แล้วกันโอเคครับทุกคนก็สรุปง่ายๆเลยก็คือหากใครที่ยังไม่มีคลาสม้านะครับแล้วมาเล่นเอาตอนนี้เนี่ยทุกคนก็จะได้คลาสม้าเหมือนกันโดยการได้ก็คือต้องเล่นในโหมดม้าให้จบนั่นเองแต่ skin ที่ทุกคนจะได้เนี่ยจะเป็นม้าปกตินะครับสุ่มสีไปเรื่อยๆนั่นแหละแต่ถ้าใครที่เล่นโหมดม้าในช่วงวันที่1เมษายนก็จะได้รับ skin ยูนิคอร์นไป พอเข้าใจไหมซึ่งนั่นก็แสดงว่าหลังจากนี้จะไม่ได้ skin ยูนิคอร์นแล้วนั่นเองก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะเข้าใจกันนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มาดู skin ยูนิคอร์นเนาะแล้วก็เล่นขำๆฮะ <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันแต่แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วยก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนั่นแหละลองกดเข้าไปดูกันได้แล้วก็ฝากการสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นั้นสวัสดีครับผม